ลอตเตอรี่
อืม แต่เลขนั้นเขาว่าอันหมู่เฮาบ่เอากันเอากันเอาก็สิได้โตดละ
อ๋อไอ้ที่หาเก้าซี่นั่น
อืมมันป้ายทะเบียนรถบางนานเลยแต่ป้ายทะเบียนรถบางนานมัน
อืม
ยังก็ มันมันมันออกหาเก้าสี่ป้ายทะเบียนรถบางนาน สี่เก้าห้า
สี่เก้าห้า
เออป้ายทะเบียนรถมันติดขับเองงานนะ
อืมเอาแสดงเอาแสดงว่านี่ก็คืออันนี้คืออยู่อยู่ทางนี้เขาบ่รับเลยแม่นบ่
เอาว่าสิซื้ออยู่บ้านไอ้ อยู่ทางนี้เขารับดีหมู่เฮาอยู่บ้านถามแม่บักซึ่งนาว่าเขาอัน
อ๋อ
ปในมึงตะวันเฮ้ยมีโยมเฮาก็เบามันได้เบาก็ซึ่งได้ดีตรงนั้น
บ่บ่ใช่ก็ได้สามตัวเลยติ
เออมันเอาระบีมันก็ได้ดีครับ
อืม
ซื้ออยู่บ้านเลย ประกันเอาตัวอื่นมันเลยบ่ได้นะ
เป็นเป็นเป็นหยังถึงอยากซื้อเลขรถ
รถคันไหนเขานั่งมันต้องมีโศกนี่
บ่อ๋อ
กระดวงมันอยู่ในเฮานี่
เป็นเป็นนางขนาดไหน
คันใด
หกขานั่น
รถโต้นะ
เออ
มือมันจะไปอยู่ปกติมันลามาไปอยู่ไปบ้าน
อ๋อเอานางข้างในออกกันนั่น
อืม
อ๋อเก้าสี่ห้า เสียได้อยู่หันเขาเขาบ่รับ
อืมเขาอ่าน
อืมอยู่ที่เก๋ยังบ่รับเลย
บอกเขาอ่านมือเขาเลยบอกเลยบอกบ่ได้กันก็มันซื้อแล้วนี่ได้ดี
แมน อืม
แค่นั้นนะ
โอเคนี่เดี๋ยวตัดเลข
มันต้องได้ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยสามตัวเลขนี่นี่
อืม แต่แต่แต่เลขสองตัวก็ตัดเป็นห้าศูนย์ศูนย์แปด
อืม
แค่นี้เถอะนะ
แค่นั้นจ้ะ
อืม
มันตายได้ตัวใดมา
ของแท้เลยนี่กบนาพันคูณพันตัวใดดิเนี่ยเอาตัวที่ปูแล้วขีดแล้วนี่นี่ แต่ตัวอื่นก็สิซื้อไว้อยู่นี่คือจังซี่นี่ ก็อาจจะซื้อไว้ดักไว้นิดหน่อย เสียดายได้เลขสามตัวแต่ซื้อบ่ได้
อืม
อ่าแต่แต่ว่าเลข
แต่มันเขาอ่านเว้ยเลยไปซื้อ
ไอ้เลขอันนี้เลขเลขรถที่นั่ง
อืม
อ๋องวดนี้มีเป็นนั่งคันใดอีกบ่
อืม
งวดนี้เป็นนั่งคันใดอีกกินหรือยัง
อืมเขาได้แล้วเลย
ได้แล้ว เลขเลข
นี่เอาเขียนเลย
หลวงปู่แล้วเสื่องอีก
อ่าเสื่องไว้ดีแฮง
ตรงดินไม่ได้ กระดาษนี่
แต่งวดที่แล้วนี่คือบ่ได้บอกเฮาเนาะเก้าสี่ห้าแต่อันนี้คือเลขรถที่ว่าเพิ่นนั่งมือสุดท้ายแม่นบ่
เอออืม
แสดงว่านั่งมือสุดท้าย
ก็มือเลขออกแม่สนาแวกไปพอดี
อ๋อก็เลยไปกับเพิ่น อ๋อ
แม่สนาเขาไปหันพอดีมองมีงานอยู่หันนั่น
อ๋อ
มีงานเมื่อมันไง
อันนี้คือของงวดนี้
เออ
เลขอีหยังคือขี้หลายแท้
ห้าร้อยครับศูนย์แปดแปด
เออ อืม มันเลขมันบ่ออกเด้อนี่
จับใส่เอาตี
อ๋อ จับใส่
อืม
ห้าห้าศูนย์แปด
เอา อืมเอาจังสั่นก็ได้
ห้าศูนย์แปดห้าแปดศูนย์ห้าศูนย์แปด
เออยัง อืมจับเอา
แต่แต่แต่ถ้าเลขสามตัวเด้จับ จับตัวใดบ่นี่ห้าศูนย์แปดเนาะ
อืมศูนย์แปดก็ได้แปดห้าศูนย์ก็ได้เฮ้ยยังก็ศูนย์แปดห้าก็ได้เห็นไหมเนี่ย
อืม อ๋อ ตัดตัดเลนสองตัวนั่นบ่
เออแล้วแต่พอห้าแปดมันก็เคยออกอยู่
อืม
งวดนี้เลขออกวันอังคาร
อืมมือแข็งนั่น
อ๋อ
มือแข็งคือมือวันอังคารวันอังคารกับวันพฤหัสคือมือแข็ง
วันอังคารพฤหัสสิเป็นเลขสูงบ่คะ
อืม
เลขเลข
คันคันสูงก็เก้าดำมีหลักศูนย์นะมันวันแน่นอนสมุนเลย
อืม
อืม
แม่นค่ะ
สิมาเลขเบิ้ลบ่นี่
อืม
แปดแปด
มันวันแน่นอน
ศูนย์ศูนย์แปดแปด
อังคารก็มันมักเบิ่นอยู่แล้ววันอังคาร
อืม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปจับแยกให้ครับ แต่ถ้าเลขสามตัวก็คือ
อืม
อาจจะเป็นห้าศูนย์แปดอ๋อ
มันอยู่ในหันล่ะ มันจับถือมันจะได้ทั้งสามตัวเลย
อ๋อจับเอา
อยู่ในหันล่ะเออ
เอาแค่นี้ นี่ก็เลขปู่ภูเขางวดที่แล้วเก้าสี่ห้าซื้อบ่ได้
อืมแล้วว่าอันนี้พอประกันเอาเฮ้ย
อืม
ได้ได้จะว่าเว้ยประกันเว้ยเหี้ยเหี้ยว่าซั่น
อืม อันตอนนี้ซื้อไว้แล้วบ่
ยัง
สิให้ให้ซื้อลอตเตอรี่หรือว่าให้ไม่ซื้อ
เล็กง่ายนี่ละลอตเตอรี่ก็ได้เล็กง่ายก็ได้
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมสิเขียนเลขจับเลขให้เบิ่งครับว่าเป็นตัวใดเดี๋ยวให้ให้ปู่เราเลือกว่าสิเราสิเลือกตัวใดงวดเมื่อกี้เลขยังน่าสิซื้อที่ซื้อบ่ได้นะ
อืมเก้าสี่ห้าสิบ่ได้
อันนี้คือซื้อบ่ได้เก้าสี่ห้ามันอั้นเขาบ่รับ
เออมันอัน อืม
แต่แต่ว่าเลขมันออกห้าเก้าสี่เนาะ
เออ เออห้าเก้าสี่คันซื้อคันได้มันก็ได้โต๊ดดี
แต่ แต่แต่ตัวนี้คือได้เลขมือสุดท้าย
เออมือมือได้ออกพอดีเฮาไปหมู่เฮาไปจะมือเขาไป
อ๋อตัวนี้คือนี่มือ
ไปเบี้ยรถบางนาเล่นนั่น
เออ
เออ
อันนี้คือได้เลขมือถ่ายเลย
เออ
อ๋อตามโค้งสุดท้ายแล้วนี่
เฮาเลยว่าเออได้ไรหลวงผมนั่งรถกันนี่มีโศกกันนั่นนี่นี่เอออ่ะตามแม่จะอันละเว้ยเบาเว้ยเบาเบาไปสั่นเว้ย
อืม อืมบ่ทันก็ถ้าเขารับบ่ซั่นก็ได้เต็มๆเลยตัวเนาะ
ได้โต๊ดเลยที
เออ
เพราะมันออกหาเก้าสี่
เก้าสี่ เออ แต่ว่าเลขเลขเลขที่ตั้งใจซื้อคือคือเก่า
เก้าสี่ห้าเออมันก็จะได้โต๊ด
อืม เสียดายแฮง
เออ
คือบ่บอกเลยแต่
เอาไปเห็นตัวดิหมูอยู่เฮือน
เออ
เฮ็ดเฮือนกัน กันพอออกเลขออกห้องกันเลยโอ้เสียดาย
กับเลขตัวเดียวกันกับที่เฮาซื้อลอตเตอรี่นะเฮาซื้อลอตเตอรี่เก้าห้าสี่นะ
อืม
ปู่เราซื้อเก้าสี่หายมา ดวงดวงคนบ่ได้เงิน
แต่เรา แต่เราไปหามือ
อืม
อืม
มือรองสุดท้าย
อืมอ่ะ
ไปหาเลขตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้ปู่กับมือสุดท้าย
เออ
ไอ้เฮาไปซื้อลอตเตอรี่กับมือสุดท้ายกัน
อืม
อ่าอันนี้อันนี้ต่องวด
ไปซื้อแถวบ้านนี่ได้มันบ่มีอะไร
อืมอันนี้คือต่องวดของปู่
อันแต่ในเมืองล่ะปู่
ห้า ศูนย์ศูนย์ กับ
ว่าอันเลยว่าบ่ประกันเอานะไปสั่นได้กันดี
อันนี้ศูนย์แปดแปดแต่ว่าอันนี้ปู่บอกว่าคือคือจับเอาแม่นบ่
อืม
อืม
จับเอาว่าสิใส่ตัวใด เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเป็นคนจับเองนะครับ
อืม
เป็นคนจับเอง
ธนาคารมันมีสิทธิ์เบิ่งอยู่แล้ว
ตัวแรก ห้าศูนย์แปด แปด
จับถือเสียทั้งสามตัวเลยล่ะ แล้วแต่
ห้าศูนย์แปดหนึ่งตัว แล้วก็ห้าสองแปด สองมาใส่ศูนย์มันมีสองตัวแปดมีสองตัวก็เลยเอาอยู่มาตรงกลางเป็นเลขสอง นี่คือห้าสองแปด
มีสิทธิ์
อืม
อืม
ศูนย์มีสามตัว
เออ หรือห้าสามแปดอีกตัวหนึ่งเนาะ ตัวหนึ่งคือห้าสามแปด นี่แค่นี้
แค่นั้นแหละ
เอาแค่นี้เดี๋ยวตัดเลข
มันต้องในตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยสามตัวเลขนี่
อืม แต่แต่แต่เลขสองตัวก็ตัดเป็นห้าศูนย์ศูนย์แปด
เออ
แค่นี้ตัวนะ
แค่นั้นจ้ะ
ห้าแปดเดี๋ยวเดี๋ยวตัดเป็นสองตัว ห้าศูนย์ ศูนย์แปด ห้าแปดแค่นี้พอเนาะ
เอาแปดแปดนำแหน่
อืมมีสิทธิ์แปดแปดมันบ่อยู่
เผื่อเบิ้ล
อืม นี่ แค่นี้ ถ้าสมมติว่าถ้ามากที่สุดมากตัวใดบัดนี้
เอานะ มาสองอันเนี่ยบอก
อืมได้
ศูนย์แปดก็หาศูนย์แปดอะไรนี่แหละ
มากตัวนี้
อืม
กับศูนย์แปดแปดนี่
เออ แค่นั้นนะ
อืม ถ้าเลขสองตัวได้ติดตัดออกมาดิ มันมีห้าศูนย์ศูนย์แปดห้าแปดกับแปดแปด
ห้าศูนย์ก็ห้าแปดดี
อืม ห้าศูนย์กับห้าแปด
อืม
อ่านี่อันนี้คือ
ว่าหันงวดก่อนเฮาก็ได้ศูนย์ห้าดิ
อ๋อเออมันเคยออกสี่ศูนย์หาเนาะ วันนี้อาจจะออกห้าศูนย์แปดก็ได้
ศูนย์ห้าเฮาได้ร้อยคูณร้อยนี่
อืม
ข้าเฮาสาวน้อยไปกรุงเทพ เฮาให้อุ้มหมอมให้เอาให้ยายน้อยร้อยหนึ่งให้แม่ซักโอ้ยให้ยายน้อยพันหนึ่งแม่ซักพันเอามาใส่เงินเหล็กถือกระบาทร้อยหนึ่งวู้เป็นว่า ซื้อร้อยคูณร้อยนี่ มันซื้อหนึ่งห้าศูนย์นะเอาศูนย์ห้าห้าศูนย์
แต่ว่าตัวนี้คือเลขเลขที่เขียนให้คือหาศูนย์ศูนย์กับศูนย์แปดแปดแต่ว่าถ้าแยกออกมาจับออกมา
เออ
จับรวมกันห้าศูนย์แปด แต่อันนี้มาแห้ง
เออ
ห้าศูนย์แปดศูนย์แปดแปด
เฮาก็สิจับเอาจังซั่นเลย
อ๋อ
อืม สิเลือกเอานะ
แต่ว่าสองตัวนี้มักหาศูนย์กับหาแปด
เออ ไปเฮาเคยถิ่มเดือนนึงตอนอยู่บ้าน สนุก
อืม
มืองานแม่แต่ว่าเฮานั่งไม่
อ๋อที่ว่าอยู่ในวัดนะ
เออเฮาว่าเลขมันออกตรงไม้ที่เฮานั่ง
แต่ห้าแปด
กันบ่สองสองห้าห้าแปดมันออกห้าแปดนั่นนี่เขาตีกันเหมือนบ้านนึง
อืม
เฮาบ่ได้ซื้อลืมลงเว้ย ตัวอื่นลงบ่ได้ลงห้าแปด
แต่ห้าแปดนี่ออกซุปีเด้อปู่
อืมออก
เนาะ
อืม
นี่นี่แต่มักห้าสองแปด
บัดนี้ก็ถือกันเหมือนบ้านนี้เฮาเพิ่นถามมาเฮาว่าไปนั่งโต๊ะตรงไหนโต๊ะนั้นสิออกพศสองห้าห้าแปด
อืมแต่ก็งามอยู่นี่
อืม
หาสองแปด ยังติดหาอยู่
อืม
หาสองแปดหาสามแปด
งวดงวดออกสี่ศูนย์ห้ามันก็ติดห้า
เออที่หา
งวดเมื่อกี้
ก็ติดหา
ห้าเก้าสี่ก็ติดห้า
เออ
งวดนี้ปู่ก็ว่าหาติดห้าอีก
ไม่ใช่ติดหาครับนี่
ถ้าวิ่งวิ่งห้าได้บ่
มองถึง หาตัวเดียวเนี่ย
นี่ก็ยังเหล็กสองตัวยังมีหายังมีหาให้มาเลย
เออ
เออ
เขียนเลขวิ่งปู่ไว้เนี่ยวิ่งห้า เทิงๆ ข้างศูนย์แปดแปด
เอาบนนี้ก็ได้ข้างล่างเนี่ย
เออ
เฮามาอยู่นี่เฮาดังเลยเว้ย ทั้งบ้านใหม่บ้านเก่า ถือแต่ผู้เดียวคนว่าโอ้ย ตะดิบนี่คนน่ะ ทั้งที่บัวก็มาถือน้ำถือถือทีเดียวยี่สิบบาทนะว่าจะมาสิบบาทนะว่าเพิ่น
อืม
มาถึงสุงวดดี
วันนี้มันใจปะ
ใจ
มันมันใจตัวตัวที่ขีดนี่ปะ
เออ มันเจ้าทั้งสี่ตัวนี่ล่ะ
ซื้อซื้อลายไปได้กว่านี้
ได้เท่าไหร่
เราก็ลอยอีกแล้ว อย่าให้อากบซื้อลายเด้อมันหมดเงิน
เอามันแล้วแต่โตตัวสิจะได้เรื่องของตัวตัว โอ้ย
แต่ว่านี่นี่ซื้อหลายอยู่นี่ ทะเบียนรถนี่ มันคือมีหลายหลายคันเลยอันนี้ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์
บ่
เออเคยถือสามตัวถ่ายอยู่ได้นี่ ห้าศูนย์แปดแต่ว่าเลขสามตัวใหญ่ๆมันบ้านมาจากเถื่อนี่
อืม
ห้าศูนย์แปด
แหมมันมันพาบ่ได้มีมือเดียวมันต้องมาแท้
ก็งวดว่างหันมันเลขทะเบียนรถมอไซค์หนึ่งเก้าสี่มันก็ออกเทิงเก้าสี่เทิงหนึ่งสี่
อืม เออ อืม
งวดนี้มีห้าศูนย์แปด
นี่เลขตัวนี้มันมันเหลืองามอยู่
งามดี
มันเป็นเลขหามนะ
เพราะมันมันข้ามมันเบิ่นอยู่แล้วมันมันข้ามก็ พฤหัสนี่มือของมือมันเบิ่นสองมือ
เอ๊ะจะได้รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งมันเนี่ยห้าศูนย์แปดศูนย์แปดแปด
ร่วมเสือวะ
เอ้าปู่
เออ
อืม
เขียนให้หกโตตัวนะ
เขียนในหกตัวเลยนี่
อืม เออร่วมใจเอาไปทีร่วมใจเป็นเงาก็เป็นหกตัว
อืม
มันอยู่ที่ว่าจับถือบ่ถือกันจับถือมันตรงเป๊ะมันกันเอาไว้จังสั่นตรงเป๊ะ
อืม
ก็มีมันเถื่อมันมันน้อย
อืม งวดงวดงวดเมื่อกี้เนี่ยถ้าถ้าตัวนี้ซื้อได้สิซื้อตัวเท่าไหร่นี่
เราก็ลอยดี
หลายคนร้อย
ก็ได้โตตั้งลอยหนึ่งอย่างดีโอ้ย
ตัวไอ้ซุ่มนี่ก็ซื้อตัวร้อยตัวร้อยบ่
เออ
เออเดี๋ยวสิไปใส่ตัวละพันคูณพันเด้อนี่
เขียนลง
เอาบัตรถือรวยได้เด้
กบนา
อืม
มันตายได้ตัวใดมา
ของแท้เลยนี่กบนาพันคูณพันตัวใดนี่เนี่ยเอาตัวที่ปูเราขีดแล้วนี่นี่ แต่ตัวอื่นก็สิซื้อไว้อยู่นี่คือจังซี่นี่ ก็อาจจะซื้อไว้ดักไว้นิดหน่อย ซื้อบ่หลาย อืม